สวัสดีนะทุกท่าน ผมก็ทำการยกเอารถ มอเตอร์ไซค์คันนี้นะขึ้นไป ใส่รถซาเล้งนะทุกท่าน เอาไม้ ท่อนหนึ่งมารอง เพื่อให้มันไปได้นะพี่น้อง มาเดี๋ยวเราก็จะ มาทำการมัดกัน นะ ยัดใส่รถซาเล้งซะเลยนะทุกท่าน ไม่ต้องเอารถกระบะ เอารถซาเล้งนี่แหละง่ายสุด ไปได้สบายทุกท่าน เดี๋ยวมัดก่อน ไม่ให้มันขยับเขยื้อนพี่น้อง เอาไปซ่อมพี่น้องเลย เอาไปให้ร้านที่ ใกล้ๆเราทำงานเนี่ยดู ว่าร้านนั้นเขาซ่อมถูกมากเลย เดี๋ยวไปให้เขาดูซะหน่อย ว่ามันเป็นอะไร แค่นี้ก็อยู่แล้วพี่น้อง เรียบร้อยทุกท่าน รถขี่รถ น่าจะไม่มีปัญหา คงจะไม่ตกรถง่ายๆ เรียบร้อย โอเคครับผมฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน อืม เตรียมนำไปซ่อมนะฮะ สวัสดีครับ